กินข้าวแล้วก็เหลือกล้วยพาโลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาแนะนำนะคะ หวดนึ่งข้าวเหนียวแบบเป็นหวดกระป๋องนะคะพี่น้องเนาะ ใส่หม้อเบอร์สิบกับหม้อเบอร์สิบเอ็ดนะคะพี่น้องเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า นอกจากว่าสิเป็นหวดแคมปิ้งหรือว่าเป็นหวดที่สำหรับนึ่งข้าวเหนียว แบบว่าผู้ใดกินส่ำหน่วยไข่หรือว่ากินแค่ครึ่งกิโลนะคะ กินบ่หลายก็แนะนำให้ ให้นึ่งนะคะ นอกจากนึ่งข้าวเราสามารถที่จะ เอ่อ นำมาทำแบบนี้ได้เป็นแจกันนะคะ ใส่ผลไม้เสิร์ฟนะคะ ใส่ผลไม้เสิร์ฟหรือว่าเรามีแขกคนสำคัญมาบ้านนะคะ เราก็อยากจัดชุดนะคะ จัดชุดผลไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยเฮ็ดแบบนี้คือสาวหวาน สาวหวานเฮ็ดบ่งามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้คือเป็นไอเดียนะคะพี่น้องเนาะ เนี่ยเป็นหวดกระป๋องจั่งซี้นะคะเนาะ เนี่ยนะคะ คนที่มีร้านค้าเช่นภัตตาคารร้านอาหารร้านขายเมี่ยง ร้านขายซอยจุนะคะ ร้านส้มข้าวเหนียวส้มตำหรือว่าภัตตาคารหรือว่าสำนักงานต่างๆ หรือว่ามีแขก วี ไอ พี เข้าบ้านนะคะ เราต้องการรับแขกนะคะ สามารถจัดแบบนี้ใส่โต๊ะอาหารได้อย่างสวยงามและลงตัว เป็นถาดผลไม้ก็ได้ หรือว่าถาดผักก็ได้นะคะ อันนี้เอาดอกกระเจียวหรือว่าดอกบัวสวรรค์มาประดับนะคะ สาวหวานประดับไม่สวยนะคะ อันนี้ก็จะมีผลไม้อะไรต่างๆนะคะ เป็นบักสีดานำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ หรือว่าการที่เรามีร้านอาหาร เราสามารถจัดใส่โต๊ะอาหารหรือว่าใส่ชุดอาหารแบบนี้มีข้าวเหนียว มีข้าวปั้น หรือว่าร้านกาแฟนะคะ เอ่อ เสิร์ฟคู่กับชาคงชาเขียวขนมปังหรือว่าอาหารว่างต่างๆนะคะ สวยงามมากนะคะ บ่น่าเกลียดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเอาแบบนี้ไปนะคะ คนที่มีร้านอาหารอยู่แล้วก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนึง ก็จะสวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ นี่เห็นไหม สวยค่ะ สวยนะคะ อันนี้นะคะเรามีขายนะคะ ผลไม้แต่ว่าผลไม้ว่าแถมไปได้อีแพรได้ ผลไม้ไม่ได้แถมไปนะคะ เราก็จะให้ไปแค่ตัวนี้มีขายนะคะ วิวในแต่ไอสินค้าในกระเป๋าสีเหลืองใต้ ใต้มือ เอ้ยไม่ใช่ ซ้ายมือของมือถือของคุณนี่แหละนะคะ นี่เห็นว่างามงามพี่น้องเด้อนะคะ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีก อี พี สอง อี พี สามมาให้เบิ่งนะคะ อันนี้อาจจะเป็นทุลักทุเลนะคะ ทุลักทุเลมากเลยนะคะ อันนี้คือเป็นผลไม้สำหรับเสิร์ฟนะคะ นะคะ เอาไปถวายพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ เป็นแบบว่าขันโตกแบบนี้เรามีอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราก็เอาไปถวายพระ เพิ่นก็สิมีอาหารหวานข้าวตบท้ายนะคะ เพิ่นฉันข้าวแล้ว เพิ่นก็สิตบท้ายด้วยอาหารเกี่ยวกับเป็นผลหมากรากไม้นะคะ อันนี้คือของพระสงฆ์นะ เราก็ถวายเป็นแบบขันโตกไปแบบนี้เลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าบางครั้งก็คือเราไม่ได้เตรียมอะไรใส่นะคะ เดี๋ยวก็อาจจะมีคลิปต่อไปนะคะ ที่เราทำแบบว่าให้มันเต็มๆนะคะ หมายถึงว่าอาหารการกินให้มันเต็มทั้งข้าวนงข้าวเหนียว แล้วบ้านเราสิจัดไอ้ชุดผลไม้แบบนี้นะคะ เพื่อ ประเคนหรือถวายให้กับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่เราทำบุญให้นะคะทำบุญบ้านทำบุญอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถจะชุดแบบนี้ได้เหมือนกันสวยๆด้วยพี่น้องเด้อนะคะ สวยมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาพูดกันต่อนะคะ อันนี้อาจจะไม่สวย อันนี้เพิ่งลองครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะจัดสวยๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆมา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะ ใครอยากได้แบบนี้สั่งซื้อในกระเป๋าสีเหลืองเด้อ อยู่สายมือของมือถือมือเจ้านั่นแหละไปเบิ่งรายละเอียดเอานะคะ มีไซส์นะคะ แต่ละอันมีไซส์ให้เลือกนะคะ โอเค โอเคโอ้หลายใหญ่ทางเศร้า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 